ก็ <coughs> กราบสวัสดีคุณลูกค้ามากๆขอบคุณมากๆสวัสดีครับ ก็ ต้องยอมรับว่า โลกโซเชียลมีเดีย เป็นอีกหนึ่ง ช่องทางที่เราสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปวิดีโอไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปไลฟ์สด คลิปวิดีโอนี้ก็จะทำไว้ส่งใน YouTube ด้วยนะครับแล้วก็ผมจะเข้าไปไลฟ์สดที่หน้าเพจร้านอีกทีหนึ่ง ก็ต้องกราบขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ ด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่ยากจะคาดเดา ผู้ประกอบการร้านอาหารญี่ปุ่นหลายๆท่านก็ ซาโจ้เชื่อเหลือเกินว่าก็คงเดือดร้อนกันทุกๆคน แต่สิ่งหนึ่งที่ ซาโจ้ต้องกราบขอบคุณลูกค้ามากๆครับที่ ติดตามเพจเราตลอดแวะมาอุดหนุนที่ร้านตลอด มา ช่วยซื้อแม้สถานการณ์ เทคเอา a y อย่างเดียว หรือนั่งแบบฟันปลานั่งระยะห่างได้ตอนนี้เราก็ต้อง คือถ้าไม่ได้ลูกค้าเข้ามาอุดหนุนจุนเจือ ช่วยซื้อ ทางร้านก็คงไปไม่รอดครับ และก็ซาโจ้มักได้ยินคำถามเข้ามาเยอะ มากมายหลากหลายก็เลยอยากจะทำเป็นคลิปนี้ส่งต่อ ให้คุณลูกค้าได้ดูแล้วก็หลายท่านคงอยากจะ ถาม บางคนอยากจะรู้ขอโทษนะครับคือหลายลูกค้าหลายท่านก็ถามซาโจ้เข้ามาว่า กลไกทำตลาดทำยังไงทำไมขายดีทำไมลูกค้า เยอะแม้สถานการณ์โควิด จะเลวร้าย นั่งทานที่ร้านไม่ได้ สั่งกลับบ้านคือเราสามารถ ทำยอดได้สูงมากนะฮะก็ต้องขอบคุณลูกค้าอีกอยู่ดีล่ะวนไปวนมาก็คือขอบคุณลูกค้าขอบคุณพนักงานขอบคุณทุกๆภาคส่วนนะครับคืออย่างนี้ฮะ หลายๆคนเจอตั้งแต่โควิดรอบแรก โควิด1โควิด2โควิด3จนถึงทุกวันนี้ก็จนบอกเลยว่าเป็นโควิด3และอย่างเงี้ย เราจะจัดการกับโควิดให้มันหายไปจากโลกก็ไม่ได้ แต่ส่วนที่เราจะทำได้คือเราต้องเดินไปข้างหน้า และแก้ไข ปรับปรุงอย่างไงเพื่อให้ร้านเราอยู่รอด ขั้นตอนกระบวนการมันมีอย่างนี้ครับสำหรับใครที่ อยากจะเอาไปเป็น ไกด์ไลน์ ในการทำร้านอาหารก็ไม่ผิดนะครับซาโจ้ถือว่าไม่ได้ว่าตัวเองทำสำเร็จแต่ว่าทำมันออกมาแล้วมันดี ก็เลยอยากจะส่งต่อ เอาประสบการณ์ตรงนี้ ส่งต่อให้คนรุ่นหลังหรือร้านอาหารญี่ปุ่นบางร้านที่ยังใช้คำว่าไม่ดีเอาซะเลย เดี๋ยวซาโจ้จะสรุปให้ฟังนะครับ ทำไม ร้านขายดีตลอด ทำไมอาโรอิซูชิไฮโซซูชิลูกค้าเยอะตลอด คำตอบ มันมีอยู่นี่ครับ คำถามค่อนข้างที่จะเจอ ลูกค้าอยากจะรู้เยอะเหมือนกัน ผมก็เลยสรุปมา3หัวข้อที่ผม ทำการบ้านมาเริ่มแรกเลยนะครับเจอโควิดรอบแรกเนี่ยทุกคนมึนกันหมดละ ใช่ไหมครับ มึนตึ๊บเลยซึ่งเราไม่เคยเจอ สั่ง ปิดร้านทุกร้านค้าซึ่งเจอโควิดรอบแรกก็ประมาณ1ปีมาแล้วทุกคนต้องสั่ง ปิดร้านเพราะว่าเชื้อโควิดตอนนั้นมาจากอู่ฮั่นใหม่ๆเนี่ยก็คือแรงมาก โควิดรอบแรกเนี่ยทุกคนมึนหมด ซาโจ้ก็มึนครับไม่รู้จะเดินไปยังไงนะครับบางท่านอาจจะ ต้นทุน เรื่องทรัพย์สินอาจจะเยอะก็อาจจะแก้ไขได้ หรือว่าประสบการณ์เยอะส่วนตัวซาโจ้ทำอย่างนี้ครับเจอโควิดรอบแรกปุ๊บ สิ่งที่ซาโจ้ทำก็คือว่าแน่นอนแล้วครับทุกคนล้มเหมือนกันหมด แต่สิ่งที่ทำอย่างแรกเลยคือตั้งสติครับ ตั้งสติให้ดีๆว่า เราจะเอายังไงกับธุรกิจของเรา ซาโจ้จำเป็นก็ต้องปิด1สาขาเหมือนกันสาขาจังหวัดอุบลราชธานีซาโจ้ก็มาเหลืออารีที่ทูทองหล่อทุกวันนี้แล้วก็เหลืออีกแบรนด์หนึ่งก็คือไฮโซซูชิที่เปิดมานานถึง10ปีแล้วอยู่พหลโยธินซอย5เท่ากับเราเหลือแค่2แบรนด์2สาขา ซาโจ้ก็เลยต้องคำว่าตั้งสตินี้มันใช้ได้ผลมากครับตั้งสติโดยการทำทุกอย่าง ให้มันเป็นศูนย์ reset มาพูดคุยกับพนักงานใหม่หมด ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่หมด คุยกับพนักงานใหม่หมดแม้แต่โครงสร้าง รายได้ของพนักงาน และก็โครงสร้าง ปัจจัยหลักๆในการทำร้านอาหารมันมีค่าใช้จ่ายมีรายรับมาจากลูกค้าอยู่ทางเดียวใช่ไหมครับค่าใช้จ่ายหลักๆก็จะมีอยู่2ส่วน คือ ค่าเช่าร้านเนี่ย ตั้งสติเสร็จแล้วเราไม่ต้องจ่ายนี้ค่าเช่าร้าน2ค่าแรงของน้องๆพนักงานของเรานี่แหละครับ ค่าเช่าร้านค่าแรงน้องๆแล้วก็มีค่าน้ำค่าไฟนี่แหละครับค่าใช้จ่ายหลักๆอยู่ตรงนี้แต่ถามว่าวัตถุดิบเนี่ย มันสามารถซื้อน้อยในกรณีขายไม่ดีได้ ซื้อเยอะกรณีขายไม่แต่ค่าแรงน้องๆเรายังจ่ายปกติ และที่สำคัญมากๆเลยคือเรื่องค่าเช่านะครับพอตั้งสติได้แล้วเราสามารถ เราเข้าใจแล้วว่าเราจะไปจัดการตรงไหนซาโต้ก็เริ่มต้นจาก จัดการไปคุยเรื่องค่าเช่าซะ ให้ค่าเช่าลดลงมาครึ่งนึงก็โอเค ค่าแรงน้องๆที่เจอวิกฤตรอบแรกหนักๆมากเราก็มาคุยกันเลยครับว่าอย่างนี้ได้ไหม เราขายเสร็จแล้วมันหนักมากเพราะว่าทุนเราก็ไม่ได้หนามากเราบอกว่าขายเสร็จแล้วเรา จ่ายค่าเช่าเสร็จแล้วเรามาแบ่งกันเลยนี่ครับคืออันแรกสิ่งที่ซาโจ้ทำหักค่าน้ำค่าไฟแล้วก็มันจะหนักอยู่เดือนแรกนะครับที่เราเจอสถานการณ์แบบนั้นที่มันเลวร้ายมาก แล้วเราก็มาตั้งสติโอเคแหละมาเข้าเรื่องกันเลยว่าทำไมซาโจ้ขายดีตั้งแต่พ้นเดือนแรกมาจนถึงณปัจจุบันยิ่งโควิดรอบ3เนี่ย ยิ่งเทคเอาเวย์ซาโจ้ขาย วันละแต่ 100,000 บาทเลยนะครับก็ยิ่งใกล้จะโดนสั่งเปิดเมื่อ16 17โอ้โหซาโจ้ขายแบบถล่มมากก็เลยบอกว่าเอาละครับลูกค้าก็ถามมาเยอะแน่นอนคำถามมันเกิดขึ้นได้เพราะลูกค้ามาที่ร้านแล้วเจอลูกค้าเยอะๆเยอะๆเยอะๆใช่ไหมฮะมันก็เกิดคำถามตรงนี้ขึ้นมาได้ไม่ใช่เรื่องแปลก คืออย่างนี้ฮะ วิธีขายก็คือ ทำยังไงให้รอด ซาโจ้ก็มานึกถึง3ส่วน นึกถึง ตัวร้าน ต้องให้รอด ตัวพนักงานก็ต้องให้รอด ตัวลูกค้าก็ต้อง happy ซาโจ้ก็เลยมาบริหารจัดการเริ่มต้นที่ตัวซาโจ้เอง วิธีก็คือ เริ่มต้นจากแน่นอนครับเราได้ลดค่าเช่าแล้ว เราคุยเรื่อง ค่าแรงกับพนักงานเสร็จแล้วเราจัดการบริหารทุกอย่างแล้วแล้วทำยังไงจะให้ขายได้เนี่ยนะมาถึงตัวนี้หัวใจสำคัญแล้วเพราะทุกคนก็หนักหมดเพราะว่าการที่จะให้ขายได้กับเทคเอาเวย์เนี่ย เอาง่ายๆเลยซาโจ้ทำเลยนะแรกคือ ฉันต้องซื้อ วัตถุดิบญี่ปุ่นในราคาที่ ต่ำกว่าราคาปกติให้ได้ นี่แหละครับคือเทคนิคของซาโจ้ เพราะว่าถ้าเรายังซื้อราคาวัตถุดิบเดิมๆเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย ข้อหนึ่งเลย คุยกับซัพพลายเออร์ทั้งหมด นะครับทั้งที่เรายังเป็นหนี้เป็นสินเขาตอนนั้นแต่ซาโจ้เคลียร์หมดแล้วตอนนี้ คุยกับซัพพลายเออร์ให้หมดว่าผมจะซื้อปลาแซลมอนยังไงให้ได้ราคาที่ต่ำกว่านี้ผมจะซื้อตับห่านยังไงให้ได้ราคาต่ำกว่านี้ผมจะซื้อปลาไหลยังไงกับราคาที่ต่ำกว่านี้นะครับสุดท้ายแล้วผมก็จัดการบริหาร นะครับ คิดสัดส่วนของการ ที่จะซื้อกับเขาวางแผนซื้อเงินสดนะครับเราต้องคุยให้ขาดว่าเราจะซื้อ100ตัว500ตัว1ตันเราต้องมั่นใจศักยภาพของเราเหมือนกันว่าเรากล้าที่จะทำสิ่งแรกเคยซื้อวัตถุดิบให้ต่ำกว่าท้องตลาดให้ได้อันนี้คือข้อหนึ่งที่ซาโจ้ทำแล้วสำเร็จ การซื้อราคาวัตถุดิบให้ต่ำกว่าท้องตลาดแน่นอนครับอยู่ๆเขาจะมาขายให้คุณในราคาที่ต่ำท้องตลาดมันเป็นไปไม่ได้ คุณก็ต้องมีวิธีการซื้อปริมาณที่เยอะขึ้น นะครับมันก็ต้องมีกลไกในการสต็อกของของเราด้วยหรือเราจะให้เขาสต็อกให้เราจ่ายเงินสดออกไปให้เขาทยอยส่งเป็นล็อตให้ก็ไม่ผิดนะครับ ข้อหนึ่งนะครับที่ทำแล้วขายดีสำเร็จ ซื้อของให้ได้ในราคาที่ต่ำกว่า ท้องตลาดก็คือซื้อปริมาณที่เยอะขึ้นแล้ว ได้วัตถุดิบมาทีนี้ ได้วัตถุดิบมาแล้วเราก็ต้องมีทั้งหมดมัน3ข้อ ข้อที่2ได้วัตถุดิบมาปริมาณที่เยอะขึ้นไม่ว่าจะได้ปลาแซลมอนมาเยอะขึ้นได้โฮตาเตะได้ฮามาจิหรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็มาคิดเมนูใหม่ ถูกต้องไหมครับ ถ้าเราไม่คิดเมนูใหม่ถ้าเราไม่ create เมนูใหม่มา ทำไมต้องคิดเมนูใหม่ เพราะเราต้องการให้วัตถุดิบที่เราซื้อมา match กับเมนูที่เราจะขายออกไป มันถึงจะลงตัวนะครับได้สิ่งนี้มาแล้วซาโจ้ก็เลยจัดการบริหาร ได้สินค้าวัตถุดิบราคาที่ ถูกลงต่ำลงเราก็มาคิดเมนูขึ้นมาใหม่ แล้วก็สามารถขายให้คุณลูกค้าได้ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า กำไรเนี่ยมันจะไปคูณ2คูณ3คูณ4คูณ5เหมือนเดิมไม่ได้พอเราคิดเมนูขึ้นมาใหม่ผู้บริโภคต้องการซื้ออาหารในราคาที่ถูกลงนะครับจำคำพูดซาโจ้ไว้ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องตามคือได้วัตถุดิบที่ถูกแล้วเอามา ทำเมนูใหม่ๆออกมาไม่หยุดให้สังเกตว่าใครติดตามเพจซาโจ้ซาโจ้ทำเมนูใหม่ไม่เคยหยุด แล้วมันก็จะดึงดูดตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจไม่ว่าจะการเป็นผสมประสานปลาไหลตับห่านปลาแซลมอนทูน่าโฮตาเตะอะไรก็แล้วแต่ adapt ขึ้นเป็นเมนูใหม่ขึ้นมา และสำคัญราคานะครับดู ข้อที่3ได้วัตถุดิบแล้วคิดเมนูใหม่แล้วข้อที่3คือ ขายให้ถูกกว่าท้องตลาดคือถามให้ราคาต่ำลงนั่นแหละ นี่คือหัวใจในการทำตลาดให้สำเร็จ3ข้อของซาโจ้ ซื้อวัตถุดิบให้ต่ำลงถูกลงกว่าเดิมเทคนิคบอกแล้วนะครับซื้อปริมาณที่เยอะข้อ2คิดเมนูใหม่ๆเพื่อให้วัตถุดิบที่เราซื้อปริมาณที่เยอะๆเนี่ยมาแมทกันแต่ในเลเซตออกไปและข้อสุดท้ายก็คือขายให้ถูกลงขายให้ต่ำกว่าท้องตลาด นะครับ3ข้อนี้เอาไปทำแล้วเราต้องมีบรรทัดสุดท้ายด้วยนะครับ พนักงานเราอยู่ได้ ร้านอยู่ได้ ทุกอย่างเดินไปข้างหน้าไม่ได้คาดหวังกำไรที่สูงมากและมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับใครที่ติดตามเพจซาโจอยู่ก็จะเห็นอยู่ตลอดว่าขายดีเพราะอะไรก็สรุปง่ายๆว่า3ข้อ3เทคนิคนี้นะครับ อันนี้ถ่ายวิดีโอนะฮะเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ ก็อยากจะฝากให้คุณลูกค้าที่สอบถามเข้ามาเยอะๆเข้าใจตรงกันว่าสิ่งที่ซาโจ้ทำวันนี้ก็คือ3ข้อนี้แหละสุดท้ายบรรทัดสุดท้ายเราก็ต้องเหลือพนักงานมีความสุขมีรายรับลูกค้าจ่ายไม่แพงมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการทำตลาดแบบซาโจ้พันล้าน ถ้าใครคิดว่าใจถูกใจคลิปนี้เอาไปทำต่อหรือเอาไปแชร์ฝากกันถึง ทุกท่านด้วยน้องๆลูกหลานหรือคนรุ่นใหม่ที่จะทำเกี่ยวกับร้านอาหาร ก็ฝากคลิปนี้ด้วย ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ